นั่นน้องเมีย แม่ไม้เปรียบเหมือนปลาร้อยแม่ไม้เปรียบเหมือนปลายางรอยหอมแต่จะไปจืดอ๋อ แม่ไม้ ถ้า เมียเพื่อนนี่ปลาดุกเลี้ยงแต่ก็กันใจกล้วยไว้จอดอ๋อ เมียเองเปรียบเหมือนปลาร้อยเมียเองเปรียบเหมือนปลารา รอยมิ้นต้องแกนกินไม่รวยเหลือนไวไปหน่อย อันเนอ โอ้ยังเป็นกูได้ตำราเป๊ะ คนเราก็บอกแล้ว มึงเชื่อผมนะน้องจริงมานี่อย่าไปปล้ำของเพื่อนมันไม่ดีหยุด
พูดไอ้เปรตเลย สมัยนี้ก็เอาของเพื่อนกันทั้งนั้นแหละ
อย่าปล้ำ เมียเพื่อนพวกเพื่อนที่ไม่ใจสมบัติเราปลาจันหวานเลยอย่าไปพึ่งปลาส้มมีแต่มีไอ้พอใจในสิ่งที่เรามีไอ้กูไม่พอใจเลยรู้ไม่มีนี่ มาอย่างเมียละคนไม่เลยอย่าว่าจริง
กูไม่เกี่ยวเว้ยกูอยากได้นางมาเป็นคู่เมียเพื่อนกูไม่เกี่ยวกูเอาทั้งนั้น
ปรำจริงว่าอย่าไปมั่วมึงเชื่อกูจะต้อง คนเรานะต้องนะ ทำใจตื้อก้องเต่าเลยแหละกันไปปรำกับเมียเพื่อนพวกเพื่อนนี่เดี๋ยวปลงไหมนี่ดื้อเชื่อกูแต่กูไม่ กูกันคนหนึ่งไม่กับเมียเพื่อนไม่ยุ่งเลยอย่าเล่กว่าตัวอย่าเล่กว่า เขาลือกันตั้งการดีแต่มึงได้กับแม่เลี้ยงฮะจริงไหมเหมือนเมียพอนู่น เกี่ยวได้กับเมียเพื่อนล่ะ พอยังไงกูล่ะ คนเปรตได้กับเมียพอ เงินเพื่อกันพอแค่ไอ้แกบอกให้ล่ะ จริงมึงว่าร้อยตายบางนี่กูไอ้จูรู้กันเพื่อกันนั่นนะจูรู้เพื่อตัวมันลำบากกันร้อยกันเลยมันจะยุ่งยากกันร้อยแล้วมึงเรียกเพื่อกับแม่เรียกน้องแม่ อะไรกูน้องแม่ แม่เลี้ยงอย่าพูดแล้วหลบพัว แต่ถึงมึงเวลาเรียกก็พอพี่ปอ เปื่อนกันเลยร้อนอ้าว ห่านลืมว่าเวลาอยู่ห้องเดียวกันนุกนี่ดูดนมแม่เลี้ยงคนข้างกันว่าจนกันอยู่มันผีกับน้อง ซอยพอกับลูก วันนั้นกูดูดนมแบบแม่เลี้ยงข้างนึงพอดูดข้างนึงล้านมาแต่ตกเรียนพอดีมาเห็นมึงว่าป้าไปตายปัญหาเด็กโง่ก็ตกเรียน ตายว่าเพื่อ เด็กป้าไปตายปัญหาว่าอะไรเอ้ย หอกอะไรเอ้ยหาวัวหอกก้า อะไรก็ว่า อะไรเอ้ย สามตัวหาวัวหอกก้าสามตัวหาวัวหอกก้าก็จะเลยกูกับพอดูดนมแม่เลี้ยง สามตัวตัวมึงตัวพอตัวแม่เลี้ยง หอกก้าก้ามึงจ้องก้าพอจ้องก้าแม่เลี้ยงจ้อง หาวัววัวมึงวัวพอวัวแม่เลี้ยงเห็นในช่องวัวนู้นอยู่ในปากกูกับพอนะไอ้ยาปรีด ไม่รู้เรื่องพี่นะก็เดี๋ยวบ้านได้ตั้งปี อย่าไปไล่ไงต้มจะให้เปิดแล้วแต่กินได้ตั้งปีออกมาก็กินร้อย ดึกปันนี้กว่าป้าไปสุดยอดที่ได้เหนียวหมวงตักลูกบายร้อยเหนียวหมวงแต่ว่าลูกหมวงที่มาทำเหนียวต้องเอาลูกหมวงที่มือคนมองได้หลับมือคนมองกว่าลันนะดู กว่าลันแต่งตายโอ้กับเรา
วันนี้กูจะไปฆ่าคนในท้องมึงคอยดูเลือดนะเว้ย
และถ้าน้องสู้ไม่ได้น้องโตมาบอกพี่ทองตึงเป็นปลื้อเรานักเลงเราไม่ตุ้มกันอยู่แล้วแต่เราไม่ไปแต่เราไม่ตุ้มกันนี่เราไม่ไปเราไม่ตุ้มเลยละ
คือถ้ามันปลื้อเราไม่ตุ้มกันนี่ แกไปได้แล้ว
ค่อยรถอัพ ร้อย รถค่อยไม่รู้วิ่งร้อยคน ไปร้อยมา
ว่าไง
คราวอยู่ว่ากันนุ้ยมากอะไรไม่รู้ไม่ตาย รวยเลย
วันนี้ มึงไปกูไม่ทอง
ไม่ไปกับท่านน้องโตไม่ได้น้องโตมาแต่ที่ต้อง
โทรมาเลย
นี่ตัวระดับพึ่งเจอมาไม่เลย
ซื้อมาใหม่เลย
ครับ รุ่นนี้รุ่นยอดได้แกว่าบ้าดิ มึงอะไรก่อนนะรุ่นไม่ล่าสุดนะ นี่ช่วยใจรูปกูรูปที่ใช่ก็ใจรูปให้กูรูปที่กูตายไม่เป็น รุ่นนี้มันไม่ใช่ธรรมดาคือลูกเล่นเยอะ ใช่ก็ลูกเล่นเยอะ ไม่กี่วันหัวเสีย มันเจอโทรศัพท์ไหมลูกเล่นเรียบร้อย ไม่ใช่ของเล่นเด็ก ว่าป้าไม่กี่วันเนียน มึงไม่เข้าใจ ไม่ใช่ลูกเล่นนี่คือลูกเล่นโทรศัพท์แต่ก็ว่าเล่นนี้ลำนี้นะ ลูกเล่นโทรศัพท์ในคำเรียบร้อยฟัง คือลูกเล่น